งาน ดี ที เอ ของ Interact รู้จัก ดี ที เอ ไหมครับ District Training Assembly ก็คือการอบรมคณะกรรมการนายกและคณะกรรมการของ Interact ทุกโรงเรียนเนี่ย ทีนี้ทุกโรงเรียนต้องส่งเข้าอบรม ในวันที่ ห้า ตุลาคมปิดแล้วยังครับ ปิดแล้วนะ ให้รีบส่งด่วน ตั้งแต่เดี๋ยวนี้เป็นต้นไปนะครับ เราจะจัดครั้งนี้ที่โรงเรียน สตรีมหาพฤฒาราม วันที่ห้านะครับวันที่ห้าตุลาคม วันที่ห้าตุลาคมเพราะฉะนั้นทุกโรงเรียนนะครับกลับไปที่โรงเรียนแล้วเนี่ยช่วยเขียนรายชื่อสมาชิกและคณะกรรมการที่จะเข้าอบรมในครั้งนี้สโมสรละไม่น้อยกว่าสิบคน จะดีมากค่าใช้จ่ายก็สโมสรอุปถัมภ์เป็นผู้ที่จะอุปถัมภ์ให้ซึ่งเราอาจจะมาสิบสองคนสิบห้าคนหรือยี่สิบคนก็ยังได้นะแค่บอกให้สโมสรอุปถัมภ์เขาทราบว่าขอไปเท่านี้ค่ะทั้งหมดเป็นค่าใช้จ่ายเท่านี้ต่อหัวเท่าไหร่นะครับ สามร้อยบาท นะอบรมทั้งวันเลย พวกเราจะได้รับความรู้เยอะแยะมากมายไม่ว่าจะเป็นเรื่องหลักการพูดนู่นนี่มีกรหลายท่านนะครับแล้วก็มีการบรรยายในห้องนายกอย่างเช่นใครเป็นนายกเลขาไปอยู่ห้องหนึ่งก็ไปอยู่ห้องนั้นใครเป็นเหรัญญิกใครเป็นปฏิคมก็ไปอยู่ห้องเหรัญญิกปฏิคมนะครับแบบนี้ ก็เพื่อที่เจาะลึกว่าในปีนี้เราตำแหน่งนี้ควรต้องทำอะไรบ้างนะครับแล้วเราจะได้ไม่หลงทิศหลงทางนะครับเพราะฉะนั้นฝากพวกเราทุกคนกลับไปที่โรงเรียนแล้วรีบส่งรายชื่อไปที่ส่วนกลางด่วนเลยนะครับไม่ทราบไม่ทราบเขามีอะไรนะท่าน มี Google Form นะครับเดี๋ยวจะส่งไปให้กับผู้โรงเรียนอีกทีครับแล้วพบกันวันที่ห้าตุลาคมสวัสดีครับ